วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะแม่ กัมมุนาวัตติโลโกหตมา เนาะ แม่โมทนาชื่อโยมหน่อยก็ยังมาสวัสดีอีกโอ้ยเหลือเกิน เหลือเกิน สังขารนี่มัน เป็นทุกข์จริงๆ รอนิดรอหน่อยก็ไม่ยอม จะปวดท้องตอนไหนไม่ปวดไปปวดตอนที่กำลังเทศเนี่ยโอ้โหโยมมันทุกข์หนักนะ โยมก็นั่งฟังทำไมเจ้าคุณเงียบไปว่ากำลังต่อสู้ระบบภายในอยู่ อันนี้จังโยมมัน ถ้าเราศึกษาธรรมกันถึงวันนี้ ต้องบอกว่าพวกเราคือผู้ปฏิบัติตรง แล้วก็ปฏิบัติชอบ แต่จะชอบแค่ไหนก็อยู่ที่ว่า ปัญญาที่เราจะ ขนขวาย แล้วก็ทุ่มเท ต่อการปฏิบัติ อย่างอาตมาบอกว่าคนปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าให้บรรลุ ถึงมรรคผลเนี่ยต้องใช้หัวใจ ปฏิบัติ ถ้าไม่เอาหัวใจ ปฏิบัติเนี่ย มันช้า และมัน มันยังไม่มั่นคงพอ เพราะอย่าลืมว่า เราอยู่ในโลกใบนี้มันมีสิ่ง ที่จะดึงเรา ผลักเราหรือว่า บางครั้งก็ทำร้ายเราด้วย แต่เรามีปัญญาเรารู้แล้วว่า ทางไหนเป็นทาง ที่ไม่มีทุกข์โทษเวรภัย เราก็จะไม่ ไม่ประมาท แล้วก็ไม่เดินไปในอีก ทาง ที่พระพุทธองค์ได้ตรัส ชี้ว่านั่นคือภัยนะ นั่นคือโทษนะ ฉะนั้นคนที่เขาเจริญสติ บ่อยๆเนี่ย อบรมจิตบ่อยๆหัวใจข้างในเนี่ยเขาตั้งอยู่กับธรรมะ เขาไม่โซเซเหมือนคนขี้เมานะ ไม่ ไม่ต้องเอาใครเอาธรรมาเนี่ยแหละ พอเราปฏิบัติธรรมถึงจุดหนึ่งเขาเรียก ธรรมเกิด คำว่าอาจหาญ เมื่อก่อนก็ไม่อาจหาญขนาดนี้หรอก แต่พอถึง จุดที่เราปฏิบัติ ธรรมแล้วธรรมทำให้เราอาจหาญขึ้นมา ไอ้อย่างโยมดูหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านอาจหาญมากเลยนะเมื่อก่อนอาตมาก็ฟังดูเอ๊ะทำไมท่าน ทำไมมันพุ่งไปเรื่อยนะมันกับ บางครั้งยังใช้คำแรงๆด้วยนะ ถึงกับว่าฟัดกับมันเลยเอาเอามันตายไปข้างหนึ่งเลยเนี่ยภาษาธรรมนี่มัน มันสุดขนาดนั้นหรือ แต่ทั้งหมดก็คือ จิตที่ท่าน อาจหาญที่จะห้ำหั่นต่อกิเลสภายในของ ขององค์ครูบาอาจารย์เองนะจึงบอกเออ มันก็จริงนะ คนไม่รู้ก็ก็ไม่รู้แต่พอคนรู้เข้ามาเออ ท่านพูดตามนัยยะที่ท่านปฏิบัติที่ท่านเห็นนะ โดยที่ท่านไม่ ไม่ได้อ่อนให้กับกิเลสจึงใช้คำว่า สู้รบกันเลย ตายเป็นตายท่านบอกอย่างนั้นถึงบอก มันขนาดนั้นเลย แต่จริงๆก็คือจิตที่อาจหาญ กล้าที่จะ สู้กับกิเลสแล้ว ไม่กลัวกิเลสอ่ะ ของพวกเรายังกลัวๆกล้าๆใช่ไหม ยังถือตะกร้าไปไปมามาอยู่จะจะปล่อยหรือจะวางจะใส่หรือจะยึดจะถือหรือจะวางยังไม่ชัดบางที อาตมาก็บอกเออพอถึงเวลานี้ธรรมมันอาจหาญ ทำให้เรารู้ไงว่าเออเมื่อธรรมนี้เกิดขึ้นจิตเรามัน มันสูงขึ้นก็เรียกสูงโดยคุณธรรม ไม่ใช่สูงด้วยอีโก้นะ คนละแบบกันนะ ไม่ได้สูงด้วยศักดิ์ศรีสูงด้วยดีกรีสูงด้วยทางโลก ที่เขายกยอปอปั้นไม่ใช่นะ แต่สูงด้วย ธรรมที่ยกจิตนั้นให้ภูมิสูงขึ้น และสังเกตได้ถ้าภูมิจิตสูงขึ้นแล้ว ตาใส ตาใสทุกองค์ถ้าตาขุ่นไม่ใช่ ตาใส มีวาวนิ่งใสแล้วก็เย็นด้วยนะ เย็น เย็น ใครไปอยู่ใกล้สักพักก็สัมผัสเออครูบาอาจารย์คุณธรรมมันจะมีอยู่หนึ่ง อาจจะสัมผัสเรื่องเมตตาบางองค์ตรงนี้เป็นตัวชู บางองค์นี้เราจะเห็นองค์นี้โอ้ขันติบารมีธรรมสูง จะมีธรรมให้เราเห็นในข้อใดข้อหนึ่งที่เราสัมผัสได้หรือนั่งไปสักพักโอ้องค์นี้ อยู่ใกล้ท่านรู้สึกเราสงบเย็น โยมอย่าลืมมาอยู่ใกล้กลองไฟ ยังไงก็มีความร้อน อยู่ใกล้ผู้มีคุณธรรมยังไงต้องสัมผัสธรรมะถ้าไม่สัมผัสธรรมะไม่ใช่ ยังไงก็ไม่ใช่ยืนยันนั่งยันเลยไม่ใช่ พูดให้ตายแต่ว่าคนนี้ปฏิบัติธรรมมาไงแต่พอสักพักหนึ่ง ไม่ใช่อ่ะมันก็คือไม่ใช่ แต่ถ้าใช่คุณธรรมบอกนะเออเราอยู่กับท่านสักพัก โอ้องค์นี้ขันติบารมีสูง เรารู้สึกได้เลยสัมผัสโอ้องค์นี้ความเพียร ไม่ธรรมดา เห็นไหมมันจะมี หรือองค์นี้โอ้โหเมตตาท่านสูงมาก หรือองค์นี้ปัญญาท่านเฉียบคม จะต้องมีอะไรบ่งบอกถึงคำว่าคุณธรรม โยมอยู่ใกล้น้ำแข็งเย็นไหม มันก็ต้องมีไอเย็น ซื่อๆอยู่ห่วยมันบ่แม่น้ำแข็งได้ซื่อๆนี่ ไม่ใช่ อยู่อยู่ใกล้กองไฟซื่อๆอยู่มันบ่ห่อนบ่บ่ไฟเทียมแล้วล่ะโยม ถ้าไฟจริงนี้ใกล้มากเท่าไหร่เดี๋ยวไหม้นะ แต่มาเออเรารู้แล้ว เหมือนเราอยู่กับธรรมะ โยมต้องสัมผัสนะ หัวใจที่มาบอกไง เราต้องสัมผัส ถ้าไม่สัมผัส ไม่ใช่ และดูว่าเศร้าหมองและผ่องใสจิต มัน สะท้อนมาถึงกับรูปกายนะ รูปกาย โยมดูหน้าจะมากำลังโกรธใครอยู่ไหมดูหน้าบึ้งตึงแบบ กำลังมีไหมเออ ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ปฏิบัติ มันต้องมีคุณธรรมอยู่ในองค์ด้วยนะ เออ หมองหมองค้ำแบบแบบไม่ใช่หมองค้ำแบบโดนแดดนะหมองแบบ จิตมันหมองอ่ะ โยมดูออกใช่ไหมเหมือนคนกำลังอมทุกข์อะอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่นะ ถ้าผู้มีธรรมที่มีตบะสูงเนี่ย อาตมาว่า พอกระทบปุ๊บท่านก็สลัดแล้วแป๊บเดียวเองท่านไม่ได้แบกเป็นคืนเป็นวันให้ อิดโรยจนจนจิตนั้นหมองนะไม่ใช่นะเขาเรียกพลังมันลดลงนะ พลังของเทพเซียนพลังของอริยะพลังของ ฌานหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะลดลงนะถ้ามันเกิดคำว่าหมอง ไม่ได้ ไม่ได้เลยอาตมาบอก จิต มันเหมือน กระจกอะโยม ถ้ามองเมื่อไหร่มันไม่เห็นแล้วนะ โยมไปยืนอยู่ก็ยัง มองอะไรกระจกอะไรว่ามองไม่เห็น ก็มันหมองหมดแล้วธุลีใช่ไหม เออธุลีหรือมลทินก็ได้อะไรสักอย่างหรือ ความไม่รู้มัน บดบังหมดเลย พูดหนักๆก็คือมืดนะ โยมไปส่องกระจกในความมืดเห็นไหม ต่อให้ใส่เพชรก็ไม่รู้ว่านั่นคือเพชรนะโยม เพราะเพชรก็ต้องการแสงสว่างนะไม่เจอแสงสว่างมันไม่ประกายนะ เอาสิ อาตมาบอกเออรู้แล้วรู้แล้วฉะนั้น จิตของคนที่มีธรรมะ หมองไม่ได้ ถ้ามองปุ๊บนี้โยมต้องสลัดเลยนะ สลัดทันทีนะไม่งั้นเรา ตกลงสู่ จิต ที่เป็นอกุศลหรือไม่เกิดกุศล เราขาดทุนนะ เดี๋ยวนี้อาตมาเป็นนักลงทุนทุกวันไม่เคยให้ขาดทุนไม่ยอมเดี๋ยวนี้แต่อาตมาเป็นนักค้าบุญเอาที่ ใช้คำอ่ะ อาตมาเป็นนักค้าบุญตอนนี้ เอาบาปมาแลกนี่อย่าหวังอาตมาไม่มีไม่มีทอนไม่มีแลกไม่มีจ่ายไม่รับไม่รับซื้อด้วย แต่บุญแลกบุญนี่รับ รับ พอใครทำบุญอาตมาก็บอกสาธุ ใจเราน้อม ไปในกุศลด้วย แล้วเมื่อจิตเป็นงี้อิจฉาไม่มีนะ ความอิจฉาริษยาเห็นคนดีกว่าแล้วเรามีข้อหาหมั่นไส้อย่างเงี้ยมันไม่ดีอ่ะ หรือไม่พอใจหรือว่า ทำไมกูไม่โตมึงโตเอาโตเอา กูเราไม่ชอบมึงเลย ไม่ไม่มีมึงสักคนกูคงจะดีกว่านี้งั้นมึงตายซะไอ้ตัวอิจฉามันคิดไปไกลๆเลยนะ มันคิดนะ มันคิด แต่มาบอกนี่คือรากแห่งความชั่วร้ายนะความอิจฉาริษยาดูมันเหมือนเล็กน้อยนะแต่มันกำลังก่อคลื่น อยู่ในจิตเรานะก่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นใครก็มายอด้านข้างดีอย่างนั้นดีงี้ แล้วทำไมไม่ยอเราวะเนี่ยมองหน้า มันก็สวยอะ ดีตายอะ มันอิจฉานั่นนะมัน มันมีจิต แปรปรวนแล้วนะ และโยมอย่าคิดว่าโยมไม่มีตัวอิจฉานะมีทุกคน แต่มายืนยันว่ามีทุกคน ขนาดพระไปเทศด้วยกันสององค์นะโยมยังมีเชอะเลย เจอมาแล้วตอนนั้นไปเทศอยู่ที่ศรีสะเกษ เขาจัดงานปฏิบัติธรรมเข้า ประพฤติวุฒานวิธีด้วยตอนนั้นปฏิบัติธรรมอย่างเดียว เขาก็ นิมนต์ท่านเทศอยู่ สองสามวันแล้วทั้งอาเทศ ต่อมาก็ เขาก็นิมนต์ พอเทศจบโอ้โหโยมโยมก็มาถวายน้ำถวายนั่นถวายนี่ แล้วต่อมาก็ไปปรากฏ เขาก็จัดอยู่ในโซนเดียวกับพระเทศ แล้วทำไมองค์นี้ฮึดฮัดฮึดฮัดดูเหมือนกับ เหมือนควายหลุกเชือกไงไม่รู้ ดูเหมือนไม่ปกติฟึดฟัดมองเราแล้วก็ มันทำให้รู้ว่าอึดอัดนะ แต่มายังไม่รู้หรอกว่านี่พระนักเทศ ไม่คุยกับเราด้วยนะ จริงๆมันก็เรียก อัธยาศัยเวลาเจอกันก็ เออ ยิ้มหน่อยหรือว่ามาจากไหนหรือ หรือยังไงก็ทักทายเสียหน่อยแต่รู้สึกท่านไม่ ไม่กับเรา แต่มาก็ดูออก ก็ไม่คุยก็ไม่คุย ไม่อยากเสวนาก็ไม่ต้องเสวนาไม่อยากมองตาก็ไม่ต้องสบตา เราก็อยู่ของเราก็ สักพักหนึ่งอ๋อ เมื่อก่อนท่านสำคัญอยู่ตรงนี้ไง พอเรามา ไอ้ความสำคัญของท่านลดลงไง บอกว่ามันเป็นอย่างนี้เองอ๋อ ฉะนั้นจุดนี้มันละเอียด อาตมาถามโยมถ้ามีคนดีกว่าโยมโยมรู้สึกดีใจเลย มาอยู่ใกล้เรานะ ดีได้แต่อย่าเด่นกว่าเรานะ คือเขาบอกว่าดีได้แต่อย่าเด่นใช่ไหมคำนี้มันเป็นภัยอ่ะ อย่าและยิ่งคนดีด้วยอวดดีแล้วก็เสร็จเลยเขาไม่ให้เจริญนะ ดีจริงอ่ะแต่อวดพังเลยอย่าคนมันมีตัวอิจฉากันอยู่ มีนะ ใครอยากให้คนอื่นเจริญกว่าเราบ้าง ลึกๆอ่ะไม่มีหรอก นอกจากคนนั้นเจริญเมตตาแล้ว โอ้พอทำดีสาธุ จบเลย ตาใสเลย ผมโมทนาด้วยนะ โอ้เธอนี่วาสนาดีเนาะฉันสู้เธอไม่ได้เอายอมรับเลยทีนี้ ไอ้นี่กัดฟัน วันพระไม่ได้มีหนเดียว นี่มันแปดค่ำเดี๋ยวรอสิบห้าค่ำอาจจะเป็นวันของฉัน ฉันจะคืนเป็นทวิอ้าว ดีไม่คืนเป็นทวีปนะ เอาดิ ลึกๆมีอยู่นะดูให้ดีตัวริษยาเนี่ยมองด้วยตาใสไม่เห็น ต้องมองด้วยตาธรรม มองด้วยตาธรรมนะถึงบอกหรือบางคนพอมีดีอีโก้อีกอีโก้อีก ยกตนดีกว่าเขาเลิศกว่าเขาประเสริฐกว่าเขาสวยกว่าเขาฉลาดกว่าเขา ดีกว่าเขา มันกลายไปดูถูกคนอื่น มันเป็นกรรมนะ แต่มาเคยเจอแล้ว สมัยเป็นเด็ก พ่อแม่เขารวย รวย มีร้านค้า เวลาเขามองคนเขามองแบบ จนกว่าเรา เนี่ยเวลากินของเอามาโชว์มีกูมีกินมึงมีกินหรือเปล่าประมาณนั้น พอไปเรียน ก็ไปเรียนโรงเรียนเดียวกัน เราก็ไปอยู่ ประจำ นักเรียนเรียนประจำ อยู่กันห้าหกคน กิริยาเขาเราดูแล้วโอ้โหไอ้นี่มัน พ่อมันรวยทำยิ่งกว่ามันรวยอ่ะ พ่อมันรวยแต่ทำยิ่งกว่ามันรวย มัน สุดท้ายพ่อตายอ่ะ ไม่มีอะไรเลย โยมรู้ว่าตอนนี้อาตมาไม่ได้ดูถูกนะได้กับคนขับรถสี่ล้อ ดีนะสี่ล้อแล้วแต่เหลือสามล้อเล็กมาอีกล้อหนึ่งนะ แต่มันนึกว่า จะไปไกลแค่ไหนได้คนขับรถตุ๊กๆนี่ไม่ได้ดูถูกนะ พูดให้ฟังว่าคุณไปดูถูกเขาสุดท้าย คุณก็ไปได้กับคนขับรถรับจ้างหากินเช้าค่ำให้คุณไปดูถูกเขาทำไม และใครสงสารคนคนนี้ไม่มีอ่ะเขาสมเพศ เขาสมเพศนะ ยามเรามีเราไม่ช่วยคนที่ด้อยกว่า แต่เรากลับไปดูถูกเขามันเป็นกรรมนะ โยมจำไว้นะ เหมือนเรามีปัญญาและเราก็ไป ไปหลอกคนที่ปัญญาน้อยกว่าเราและเราคิดว่าเราได้เปรียบฉลาด ไม่ใช่นะเรากำลังทำลายตัวเอง เขาอาจจะโง่กว่าเราปัญญาน้อยกว่าเราแต่เขามีภูมิธรรมสูงกว่าโยมกรรมหนักนะ อย่านะ อย่านะ ไม่ได้ จุลบันทกนี้ได้กรรมตัวนี้มานะในชาติสุดท้ายก่อนสำเร็จมโนมยิทธิ เป็นคนนี้ได้สารบอกหนาปึก ให้ท่องสัพพีท่องไม่จบอ่ะ จนพี่ชายบอกสึกเถอะน้องอายเขา พี่อายเหลือเกินมหาจุลบันทกบอกน้องสึกเถอะ นั่นมันเป็นเศษวิบากส่งมาให้ตนในชาตินี้นะ ก่อนนั้นเป็นคนมีปัญญานะ แล้วก็ไปทำให้เขาอับอายขาย มันไปดูถูกเขาหรือทำให้เขาอับอายมากวิบากนั้นตกมาถึงตัวเองกลายเป็นคนปึก แต่ใครที่ช่วยบอกเขาช่วยให้ทางเขาให้แสงสว่าง มันยิ่งเกิดปัญญา นี่เรื่องจริงนะ ฉะนั้นโยม ถ้าไม่ช่วยใครก็อย่าไปรังแกเขาอาตมามีกฎของอาตมา อาตมาไม่รังแกผู้อ่อนแอกว่าอาตมานี่คือคติมีตั้งแต่ก่อนบวชเลย และไม่ชอบให้ใครรังแกคนที่เขาสู้ไม่ได้และซ้ำตำว่าเฮ้ยพอเลิกหยุด พอแล้ว ถ้าคนนักเลงจริงพอแค่นี้ มันสู้ไม่ได้แล้วก็พอ จบอย่าไปกระทืบหัวมันอีกพอแล้วไปรังแกคนที่อ่อนแอกว่าอาตมาไม่ชอบ มีแต่ตั้งแต่ฆราวาสมานิสัยตั้งแต่เด็กเลยติด ไม่ชอบ และมีอะไรเจือจานกันนี่ชอบ แบ่งกัน ขนาดไปทุบกระปุกออมสินพูดแล้วเงียบนะ อย่าไปบอกต่อนะ เพราะโดนตีเกือบตายตอนนั้น เป็นเด็กพาซื่ออีท่าไหนไม่รู้ วันนั้น ขึ้นไปหิ้ง ไปดูอะไรไปค้นอะไร ไปเจออยู่หลังหิ้ง หลังรูปถ่าย ภาพวาดของของแม่มันทำไมผิดเป็นภาพวาด เฮ้ย กระปุกออมสิน ไม่รู้อะไรนะ เขย่าดูเอ้ยหนักหนัก มีเงินบ้างเราเอาที่กิ๊บอูเขียนดูเอ้ยมีเงินสลึงสองสลึง ทุบเลยปึ้ง โอ้ยเงินทั้งนั้นเลยมาจากไหนเนี่ย ได้เสร็จ เรียกพวกตั้งแต่ ต้นซอยถึงท้ายถอยไอ้ท้ายซอยไปไปกินขนมเดี๋ยวเลี้ยงเงินเยอะ พาไปกินเลย พอตกเย็นพี่สาวกลับมา กระปุกออมสินหายไปไหน กระปุกออมสินอะไร อยู่ตรงนี้ อยู่ไหนนะ อยู่หลังนี่หลังรูปถ่ายแม่เอาเอานี่เนี่ย เจอเจอ เจอมีเงินและเงินก็ไปกินหมดละ มึงขโมยเงินเหรอ ขโมยเหรอ อาตมาไม่รู้ว่าคือขโมยนั่นนะ ไม่รู้นั่นคือการขโมยนะ เพราะเอาแบบเปิดเผยไง แล้วก็เรียกพวกมากินกันแบบนั้นน่ะถ้าขโมยมันต้องแอบซ่อนใช่ไหม แต่มาเข้าเจอแต่มาเจอไง โอ้โชคดีเจอ เจอเฮ้ยเงินด้วย เลยเรียกพวกโอ้โหโยมเกือบตาย อาหารมื้อนี้อร่อยเกือบตายไม่ใช่ติดคอนะโยม ติดหวายอยู่ที่ก้นนะโยมโอ้โหตีซะไม่เลี้ยงเลย ตีคุ้มเลยดอกผลเรียบร้อยตีเจ็บจนถึงตอนนี้อะโยม เนี่ย มันเป็นความ ไม่รู้จริงๆนะ แต่มันก็คือเอาทรัพย์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต และทำให้เจ้าของทรัพย์เขาเสียใจนะ เขาร้องไห้นะ แต่มาก็ว่าไม่คุ้มเหมือนกันนะ ใจใหญ่ถ้าไม่มีเลี้ยงพวกพวกไม่มีใครโดนตีเลย เราโดนคนเดียวเลย อย่างนั้นเขาเรียกขโมยไหมโยม แต่มายังสงสัย ถ้าเจอท่านเปาจะถามหน่อยอย่างนี้เรียกว่าขโมยหรือเปล่า เอามาเจือจานกันนะ แต่มันก็มันก็ไม่ถูกเพราะของที่เขายังหวงอยู่โดยไม่ได้รับอนุญาต มันก็เข้าข่าย ว่า เอาของโดยไม่ได้รับอนุญาตก็คือ ขโมยนั่นแหละสรุปเดี๋ยวไปแก้ตัวเลย เดี๋ยวใช้ยังไงก็ไม่รู้แต่ที่รู้ว่าเจ็บหนักวันนั้น ถ้าอาตมากลืนนะถ้าอ้วกได้อ้วกคืนให้หมดอะวันนั้นนะมันไม่ไหวตีขนาดนั้นโอ้ไม้หลายอันนะโยม ทั้งดอกทั้งผลทั้งทุนโอ้โห ตีจนระลึกได้ถึงตอนนี้อะโยม ฉะนั้นจิตถ้าเรามีดี อย่าไปอวดดีแต่ไปช่วยเหลือกัน แล้วถ้าใครดีอย่าอิจฉาเขาโมทนาสาธุกับเขา นั่นคือคุณธรรมนะมันจะบอกเองมารู้แล้วว่าใครปฏิบัติธรรม มีภูมิธรรมคุณธรรมมันอยู่ที่จิตเราแล้ว จากนั้นคือการแสดง แสดงธรรมว่าเรามีธรรมอะไรเป็นผู้แสดงวันนี้อย่างบางคนแสดงเมตตาโดยไม่ต้องบอกว่าเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาลามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาไม่ต้องท่องเลย ท่านมีเมตตาเลย ใจเจือจานเผื่อแผ่บางคนแผ่เมตตาแผ่จังเลย แต่ตาขวางทุกวันนะโยม แผ่เมตตารับมีดโอ้โหมันคมไม่ยังเนี่ย พอบอกมีดไม่ชอบ เครื่องไม่ชอบ ชอบเมตตาโยม ฉะนั้นคุณธรรมตรงเนี้ย จะอยู่ในใจเราแล้วตรงว่าหัวใจเป็นธรรมหรือยังตอนนี้ ถ้าหัวใจเป็นธรรมโยมเห็นแล้วคือว่าดวงตาเห็นธรรมคือใจเห็นละ ใจเห็นแล้ว ตอนนี้ใจเห็นไหม อัญญาสิวัตโพโกนทัญโย อิทิหิทังอยัสมัตโตโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย อัญญาโกนทัญญะ เธอเห็นหนอ นั่งอยู่ตรงเนี้ย ฟังธรรมบอกเห็นหนอ เห็นอะไร เห็นธรรมเกิดขึ้นแล้วในจิตนี้ เห็นจิตนี้มีธรรมแล้วบังเกิดขึ้นแล้วจึงบอกเออคนมีดวงตาเห็นธรรม ไม่ได้เห็นไกลเลยโยม เห็นอยู่ในหัวใจนี่แหละ นั่งดูรู้จิต นั่งดูรู้จิต ใช้สติระลึกรู้ธรรมโอ้ตอกย้ำลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน เหมือนหยดน้ำลงไปนะ แต่มาจะบอแต่มา เป็นนักลงทุนตอนนี้ นักลงทุนชีวิต ใช้คำว่า ทำใช้คำว่า บุญเป็นการค้า ชีวิตต้องกำไรด้วยกุศล อาตมากล้าพูดจากวันนี้ไป หนทางอกุศลอาตมาจะไม่ไปอีกเลย ไม่ไปเลย ยุไม่ขึ้นด้วยไม่ไป อาตมาจะไม่เดินไปแล้ว เรารู้แล้ว เวลาเกิดสัมมาทิฏฐิขึ้นมาโยม มัน มันเข้าใจแล้ว ไม่ใช่จำนะ ถ้าจำนั้นเป็นสัญญาอยู่นะ แต่ถ้าเข้าใจนั่นแหละคือปัญญา ฉะนั้นคนปฏิบัติธรรมสุดท้ายก็เรียกเกิดปัญญาไม่ใช่เกิดสัญญานะ เกิดปัญญา บอกเออรู้แล้ว แล้วโยมรู้ไหม ถ้ารู้ ใจเรารู้แล้ว คุณธรรมอยู่ตรงไหนเราจะ มันแสดงออกมาก็จึงว่า คนนี้แสดงธรรมเป็นอริยะแสดงธรรมเป็นอรหันต์แสดงธรรมเป็นเทพเป็นเซียนเป็นพรหม หรือแสดงธรรมเป็นมนุษย์ หรือแสดงเป็นอมนุษย์ที่อยู่ในภูมิต่ำ เอาไปคิดนะ เอาละก็สมควร เวลา ก็ขอญาติโยม ตั้งเจตนาสิ่งดีๆให้กับจิต นะและให้บรรพชน บิดามารดาความกตัญญูก็เป็นหนึ่งในคุณธรรมที่รองรับจิตเราไม่ให้ตกไปใน สิ่งชั่วนะ และเทพที่รักษาเราให้เขามีพลังบุญเพิ่มทุกวัน เท่ากับเพิ่มรัศมีราศี ให้กับเทพที่ดูแลเราและเราก็จะได้รับพลังแห่งความสว่าง เขาจะบันดาลดลให้เราได้พบผ่านสิ่งดีๆ นะ จงเป็นผู้ให้ และเราก็จะได้ในสิ่งที่ อันสมควร ตั้งใจนะ